สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ชิตพงศ์ ศิริทองถาวรนะครับ สังกัดภาคสาขาศัลยศาสตร์อุบัติเหตุ ภาควิชาศัลยศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ SirirajSurgery นะครับ วันนี้จะมาคุยกันเรื่องการหกล้มนะครับ ซึ่งเป็นภัยเงียบของผู้สูงอายุนะครับ อันนี้ครับ อันแรกจะให้ดูเรื่องของสัดส่วนประชากรนะครับ สังคมไทยเราเนี่ยมีสัดส่วนของผู้สูงอายุที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนเราบอกว่าในปี 2564 หรือปีหน้าเนี่ย ประเทศไทยจะเป็นสังคมผู้สูงอายุแบบสมบูรณ์นะครับ อันนี้เราจะให้ดูเรื่องของอาการบาดเจ็บนะครับของผู้สูงอายุนะครับ จะเห็นว่าการป่วยผู้สูงอายุเนี่ยอันดับหนึ่งคือเส้นสีแดงนะครับ ก็คือเรื่องของการพลัดตกหกล้มนะครับ ซึ่งมันรวมอันเดียวเลยเนี่ยมากกว่าอันดับ 2 3 4 รวมกันซะอีกนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเราบอกว่าเราถึงต้องให้ความใส่ใจกับมัน ทั้งที่บางทีเราก็มองข้ามมันไปนะครับ ทีนี้อัตราการเสียชีวิตนะครับ เมื่อกี้เราบอกว่าการหกล้มเมื่อกี้จะเห็นว่ามันเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ การเสียชีวิตจากการพลัดตกหกล้มก็เพิ่มขึ้นทุกปีเหมือนกันครับ มีแนวโน้มอย่างนั้นเหมือนไปในทางเดียวกันนะครับ เป็นเหตุผลที่ทำให้เราต้องมาใส่ใจกับเรื่องนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าเราเห็นว่ามีการหกล้มมันเป็นเรื่องปกติของผู้สูงอายุเนี่ย อันนี้เรากำลังมองข้ามสิ่งที่อันตรายอยู่นะครับ โอเค อันต่อไปนะครับ เราบอกว่า เมื่อผู้สูงอายุจะล้มเนี่ยเป็นยังไงนะครับ สาเหตุของอุบัติเหตุที่พบบ่อยในผู้สูงอายุที่สุดก็คือเมื่อกี้เราคุยแล้วคือการหกล้ม ปัญหาที่พบบ่อยในผู้สูงอายุเนี่ยที่ได้รับอุบัติเหตุพลัดตกหกล้มนะครับ ก็จะมี2อย่าง อันที่1คือกระดูกสะโพกหัก อันที่2คือศีรษะได้รับการกระทบกระเทือนนะครับ อันตรายสำคัญเนี่ยครับก็คือเรื่องของการบาดเจ็บ มันมีบาดเจ็บหลายระบบครับ เพราะว่าผู้สูงอายุเนี่ยมีโรคประจำตัว มียาที่ใช้เยอะ มวลกระดูกก็ลดลงนะครับ กระดูกก็จะหักง่ายกว่าปกตินะครับ ต่อไปเราบอกว่าการปฐมพยาบาล ถ้าเกิดผู้สูงอายุที่บ้านของเราล้ม หรือตัวเราเองเป็นผู้สูงอายุล้มทำยังไงนะครับ อันดับแรกต้องประเมินอันตรายที่ ถึงแก่ชีวิตก่อน ก็คือภาวะช็อก มีการบาดเจ็บที่สมองและไขสันหลังนะครับ การประเมินบาดเจ็บที่พบบ่อยก็คือที่สะโพกนะครับ เราต้องดูเอ๊ะสงสัยกระดูกสะโพกหักหรือเปล่า การป้องกันการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นขณะที่อุ้มยกเคลื่อนย้ายเพื่อนำส่งโรงพยาบาล เพราะถ้าผู้ป่วยเนี่ยมีการบาดเจ็บสะโพกหัก เราอาจจะไปขยับผู้ป่วยเนี่ยจะทำให้กระดูกมันเคลื่อนมากขึ้น มีการบาดเจ็บเพิ่มขึ้น หรือการที่ผู้ป่วยมีการบาดเจ็บที่สมองเนี่ยมักจะมีอาจจะมีการบาดเจ็บที่กระดูกสันหลังส่วนคอร่วมด้วย การที่เราไปขยับผู้ป่วย อาจจะทำให้กระดูกการบาดเจ็บที่กระดูกสันหลังส่วนคอเนี่ยมันเป็นมากขึ้น หรือไปกดเส้นประสาททำให้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้นะครับ โอเคพอเราคิดว่า ผู้สูงอายุเราได้รับการบาดเจ็บเราอาจจะต้องใช้ทีมรถฉุกเฉินนะครับ เพื่อมาประเมิน แล้วก็ดูแลเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปยังศูนย์การแพทย์นะครับ ซึ่งได้รับการดูแลโดยการ ที่มีการฝึกการอบรมมาแล้วนะครับ เมื่อกี้เราบอกว่าเรื่องที่เราเน้นนะครับของผู้สูงอายุมี2เรื่องคือเรื่องการบาดเจ็บที่ศีรษะนะครับอันแรกก็คือ การบาดเจ็บที่ศีรษะเนี่ยมันสำคัญยังไงในผู้สูงอายุเพราะว่าผู้สูงอายุเนี่ยเวลาบาดเจ็บที่ศีรษะเนี่ยจะมีความเสี่ยงต่อการเกิด เลือดออกในสมองเพิ่มขึ้นนะครับ ถามว่าระบบประสาทกล้ามเนื้อมันทำงานประสานกันไม่ดีครับมันทำให้เดินช้าตาก็มองเห็นไม่ชัดการได้ยินเสียงก็ช้าลงนะครับได้ยินเสียงในระยะที่ใกล้ขึ้นความทรงจำบางทีเราก็อาจจะต้องยอมรับว่าเสื่อมลงไปนะครับตามอายุที่เพิ่มขึ้น ทั้งหมดนี้ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้เสี่ยงที่จะผู้ป่วยก็จะพลัดตกหกล้มนะครับแล้วก็ศีรษะได้รับการกระทบกระแทกนะครับ ทีนี้เราบอกว่าแค่หกล้มเนี่ยมันก็เสี่ยงต่อเลือดออกในสมองอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ผู้ป่วยผู้สูงอายุเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีส่วนหนึ่งครับที่รับยาที่ทำให้เลือดมันออกง่ายกว่าปกติครับยาป้องกันการแข็งตัวของเลือดเช่นวอร์ฟารินหรือว่าโคพิโดเกลหรือพาวิกนะครับ เพราะแนะนำว่าผู้สูงอายุเนี่ยควรจะเปิดดูนะครับว่ายาที่เราได้รับเนี่ยมียา2ตัวนี้อยู่ไหมถ้ามีเนี่ยต้องบอกแพทย์นะครับเวลาที่ประสบอุบัติเหตุนะครับ ผู้สูงอายุที่รับการบาดเจ็บที่ศีรษะเนี่ย เนื่องจากเราบอกว่ามีความเสี่ยงที่จะเลือดออกในสมองเยอะเพราะงั้นเนี่ยควรจะต้องได้รับการประเมินจากแพทย์โดยเร็วถ้ามีอาการสงสัยเนี่ยแพทย์จะส่งตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองนะครับ ถัดจากเรื่องบาดเจ็บที่สมองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการที่บาดเจ็บหกล้มแล้วกระดูกสะโพกนะครับหัก ตำแหน่งที่กระดูกหักก็พบบ่อยที่สุดคือสะโพกนะครับในแต่ละปีเนี่ย1 ใน 3ของผู้ป่วยนะครับผู้สูงอายุเนี่ยจะมีการลื่นล้ม และในคนที่ลื่นล้มมาแล้วครั้งหนึ่งเนี่ยครึ่งหนึ่งครับจะลื่นล้มซ้ำนะครับ ผู้สูงอายุถามว่าหกล้มแล้วมันมีปัญหาอะไรก็คือ 20% นะครับของผู้ป่วยที่หกล้มแล้วกระดูกสะโพกหักเนี่ยจะเสียชีวิตภายใน1ปีนะครับ สาเหตุหลักที่กระดูกหักของผู้สูงอายุก็คือเรื่องของกระดูกพรุนครับซึ่งบางทีส่วนใหญ่นะผู้สูงอายุเนี่ยเราไม่ทราบมาก่อนจนกระทั่งเอ็กซเรย์แล้วเห็นตอนที่กระดูกหักไปแล้วนะครับ อาการที่เราจะสงสัยครับเมื่อไหร่ครับที่เราสงสัยว่าเอ๊ะสะโพกหักหลังจากหกล้มก็คืออันแรกปวดที่สะโพกข้างนั้นมากนะครับลุกขึ้นยืนไม่ได้ ลงน้ำหนักที่ขาข้างที่สะโพกหักไม่ได้ หรือว่าถ้าเกิดมีอาการดังกล่าวนะครับทั้งตัวผู้ป่วยที่เป็นผู้สูงอายุแล้วก็ญาติเนี่ยอย่าไปขยับเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเองนะครับให้ผู้ป่วยเนี่ยอยู่ในท่าที่สบายที่สุด แล้วก็โทรเรียกรถพยาบาลมารับผู้ป่วยเพราะว่าผู้ที่จะเคลื่อนย้ายผู้ป่วยในกลุ่มนี้เนี่ยจำเป็นต้องได้รับการอบรมฝึกมาแล้วมีประสบการณ์นะครับจะได้ไม่ทำให้เกิดการบาดเจ็บเพิ่มเติม แต่เราจะประเมินเรื่องของเรารู้ว่าการพลัดตกหกล้มเนี่ยมันมีความเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายถึงกับชีวิตได้นะครับ เพราะงั้นเราต้องประเมินความเสี่ยงครับเพราะงั้นถ้าเรารู้ว่ามีความเสี่ยงเราก็จะได้แก้ไขเพื่อลดการพลัดตกหกล้มนะครับความเสี่ยงทั้งหลายนี่เราสามารถลดลงได้นะครับ ความเสี่ยงแรกคือเรื่องการมองเห็นการมองเห็นที่แย่ลงเราก็ควรจะต้องแก้ไขหรือการเดินการทรงตัวการควบคุมของอวัยวะต่างๆเนี่ยครับ ถ้ามีปัญหาเนี่ยเราควรจะต้องแก้ไขไปรับการตรวจนะครับการรับรู้ความจำ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวันเวลาสถานที่บุคคลถ้าเริ่มมีปัญหาเนี่ยก็ควรจะต้องไปตรวจนะครับมีวิธีการแก้ไขได้เลยการที่จะชะลอความเสื่อมลงได้ ในเรื่องของการรับรู้การตัดสินใจการตอบสนองของร่างกายที่ช้าลงนะครับ เรื่องของสุดท้ายก็คือเรื่องของที่เราแก้ไขได้ที่เป็นสิ่งภายนอกก็คือเรื่องของสภาวะแวดล้อมที่อยู่นะครับบ้านที่อยู่อาศัยนะครับ จะพบว่าบ้านที่เราอยู่ในปัจจุบันนะครับมีการเก็บข้อมูลแล้วว่า เห็นไหมครับว่าเนี่ยแต่ละอันเนี่ยคือปัจจัยความเสี่ยง พบว่าบ้านที่เราอยู่กันในปัจจุบันเนี่ยไม่ได้เป็นบ้านที่เหมาะสมสำหรับการอยู่ของผู้สูงอายุนะครับที่จะลดการเกิดการพลัดตกหกล้มเลยนะครับ เห็นครับบ้านมีทั้งบ้านที่ลื่นต้องให้ผู้สูงอายุเนี่ยขึ้นลงบันไดซึ่งมีความเสี่ยงนะครับ หรือว่ามีการมีราวจับที่เห็นว่าแต่ละอย่างเนี่ยมีน้อยนะครับยังไม่ได้รับการแก้ไขที่เพียงพอนะครับ ต่อไปเราบอกว่าเราจะปรับสภาวะแวดล้อมในบ้านยังไงบ้างที่ง่ายๆและสถานที่ที่เกิดการพลัดตกหกล้มบ่อยที่สุดนะครับก็คือห้องน้ำครับ ห้องน้ำเนี่ยมันลื่นใช่ไหมครับเพราะงั้นวัสดุที่เราใช้ปูพื้นเนี่ยก็ควรจะเป็นวัสดุที่มันไม่ลื่นนะครับการที่เราช่วยลดการล้มก็คือ ถ้าลื่นเนี่ยเราก็จะมีราวเกาะที่บริเวณข้างฝานะครับหรือการที่ตำแหน่งที่ผู้ป่วยที่ต้องลุกขึ้นยืนเนี่ยจากนั่งเนี่ยก็จะได้มีราวเกาะก็ช่วยให้พยุงตัวได้ดีขึ้นใช้โถส้วมแบบชักโครกนะครับ ห้องน้ำเนี่ยขณะที่อาบน้ำเนี่ยเราไม่ควรให้ผู้สูงอายุยืนอาบน้ำครับมันจะล้มเพราะงั้นเราก็ให้ทำเป็นที่นั่งให้สำหรับนั่งอาบน้ำได้ วางสิ่งของเครื่องใช้ให้หยิบจับง่ายนะครับอยู่ในระดับข้อศอกนะครับหยิบได้เลย ต่อไปครับเราบอกสถานที่ที่มีความเสี่ยงถัดมาเวลาที่เกิดการบาดเจ็บ หกล้มแล้วมันจะรุนแรงก็คือบันไดครับ เพราะงั้นเราพยายามหลีกเลี่ยงการใช้บันไดครับพยายามให้ผู้สูงอายุเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ในชั้นล่างของบ้านให้ครบไม่ว่าจะเป็นห้องนอนห้องนั่งเล่นห้องน้ำนะครับหากจำเป็นบันไดก็ต้องมีความมั่นคงนะครับ เวลาขึ้นลงบันไดก็ถอดแว่นตาครับให้โฟกัสกับการขึ้นลงบันไดไม่ต้องรีบครับค่อยๆขึ้นลงช้าๆนะครับ โอเค ต่อไปเราบอกว่าสิ่งที่จะช่วยอันนี้ที่ผ่านมาคือลดความเสี่ยงต่อไปเราบอกว่าจะส่งเสริมสุขภาพยังไงนะครับไม่ให้เกิดการพลัดตกหกล้มนะครับอันดับแรกเราก็ออกกำลังกายครับเพื่อให้กล้ามเนื้อของเราแข็งแรงครับฝึกเรื่องของการทรงตัวการใช้อุปกรณ์ที่ช่วยเดินเช่นไม้เท้านะครับไม้ค้ำหรือว่าการใช้ walker สี่ขานะครับ การปรับพฤติกรรมส่วนตัวแต่ก่อนเราอาจจะทำได้รวดเร็วตอนนี้เราต้องค่อยๆทำช้าๆลงหาราวเกาะค่อยๆพยุงตัวขึ้นมา รับประทานอาหารให้ครบ5หมู่ อันสุดท้ายนะครับยาครับเนื่องจากเรารู้ว่าผู้สูงอายุเนี่ยมีโรคประจำตัวเยอะการที่ใช้ยาเยอะแยะเนี่ยต้องถามทุกครั้งว่าในยาเนี่ยมันจำเป็นหรือเปล่ายาบางตัวอาจจะไม่ได้จำเป็นหรือมีความเสี่ยง ที่จะทำให้เกิดการพลัดตกหกล้มเช่นยาที่กินแล้วจะทำให้ง่วงหรือเรื่องของเวียนศีรษะการทรงตัวไม่ดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เรามาพูดกันวันนี้นะครับ เป็นเรื่องคร่าวๆนะครับ แต่ว่าก็อันนี้ทางสาขาศัลยศาสตร์อุบัติเหตุครับ เรายินดีนะครับ ที่จะดูแลผู้ป่วยที่เป็นผู้สูงอายุครับนะครับ